สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ผมจะมาแนะนำการเซต option หรือ feature ใหม่ๆของ ตัว PlayStation สี่ นะครับ เป็น option ใหม่ๆที่มา ในตัว GoHen สำหรับ พี เอส สี่ ในเวอร์ชันของพวก Jailbreak นะครับ จะมีอะไรบ้างไปติดตามดูกันเลยนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการ แนะนำ option ใหม่ที่เสริมมาในตัว GoHen รุ่นใหม่ๆนะครับ คลิปนี้จะเป็น คลิปอะไรเดี๋ยวไปตามดูเลยนะครับ กด O เข้าไปเลยนะครับที่หน้าเมนู หลังจากนั้น เราก็มาที่ ดับเบิลยู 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 เปิดเปิดตัว Hen ขึ้นมาก่อนนะครับ รันตัว Hen ขึ้นมาก่อนนะครับ ปกติตัวนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นตัว Hen รุ่นใหม่ๆนะครับถ้าเราติดตั้งเข้ามาแล้วปกติมันจะเปิดมาให้เลยนะครับ option นี้แต่ละแต่ผมขอปิดไว้ก่อนเพื่อจะเพิ่มเพิ่มมาโชว์ให้ดูว่าเราจะไปเปิดจากตรงไหนนะครับ คือบางทีเราเข้ามาเล่นเกมบางครั้งนะครับเราต้องการไป run พวก เราต้องการทราบเวอร์ชันว่าเอ้ยเกมตอนนี้เราเป็นเกมเวอร์ชันไหน เอ่อเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันเท่าไหร่อัปเดตไปแล้วเป็นเป็นเป็น เวอร์ชันอะไรเราไม่สามารถเห็นในเกมได้เห็นไหมฮะปกติมันจะไม่เห็นในเกมนะครับ อ่า ไอ feature ใหม่ๆใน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 ตัว GoHen นะครับมันจะมีมาให้นะครับคือเราสามารถ รู้ได้ว่าเกมเวอร์ชันนี้เป็นเป็นเวอร์ชันของ ยูโร ยู เอส หรือว่าเป็นของ เอเชียหรือว่าเป็นของอะไรนี้มันเป็นมันแสดงเป็นตัวเลขบอกเลยนะครับว่าเป็นเวอร์ชันไหนเดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับ ไปที่ การตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับขึ้นไปที่ตัว GoHen นะครับ ลงมาที่ตัว Chart Setting นะครับ เห็นไหมครับปกติมันมันมันจะมันจะขึ้นมันอยู่แล้วนะครับแต่อันนี้ผมปิดไว้ก่อนเนี่ยอันนี้ลงมาที่ถึงที่เขียนว่า Show Title นะครับ เราจะให้โชว์แต่ title ก็ได้หรือว่าโชว์ทั้ง title และ app version เลยนะครับก็คือ ผมผมเปิด ตัว GoHen แล้วเราก็กด พี เอส ออกได้เลยนะครับอันนี้จะให้เห็นเลยนะครับอย่างเช่น Resident Evil นี้ตัวนี้เป็น ซี ยู เอส เอ เวอร์ชัน ไอ ตัวเลขเวอร์ชันของมันเป็น ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เวอร์ชัน ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ห้า นะครับ ถ้าในกรณีที่เราไปโหลดเกมมาแล้วโหลด patch มา เราจะสามารถรู้ได้ว่าเออเกมนี้เป็น ยู เอส เวอร์ชันนี้นะครับ เราต้องไปโหลด patch เป็นเวอร์ชันนี้มา เพื่อจะมาเสริมให้ตัวนี้มันมี patch ใหม่ๆ อันนี้แหละครับ ใช้ประโยชน์จากตรงนี้ได้เลยนะครับ ให้ดูหลายๆเกมเลยนะครับ อย่างเช่นเอาอันนี้เลยครับ God of War อย่างเช่น God of War นะครับ ตอนนี้กำลังเป็นกระแสเลยนะครับ ก็อย่างเนี้ย ซี ยู เอส เอ ตัวนี้เป็นเป็นเวอร์ชันของ ยู เอส นะครับ สามสี่สามแปดสี่ เวอร์ชันสองจุด ตัวเริ่มแรกเลยมันเป็น สองจุดศูนย์ นะครับ ตัวแอปเวอร์ชันเป็น สองจุดศูนย์ สองจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ แต่ตอนนี้ผมอัพเป็น สองจุดศูนย์ศูนย์สี่ แต่เวอร์ชันใหม่แล้วมันมีจนถึง สามจุดศูนย์ แล้วนะครับ แต่เวอร์ชัน สามจุดศูนย์ นี่มันยังเล่นกับตัวที่เฟิร์มแวร์ไม่ถึง เก้าจุดศูนย์ ไม่ได้ครับ ผมเลย ผมเลยต้อง ผมต้องรอ patch แก้ให้มันเล่นกับตัว ห้าศูนย์ห้า หรือว่าตัว หกเจ็ดสอง ได้ก่อนนะครับ ผมถึงจะเอามาลงให้นะครับ อ่า เป็นไงบ้างครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ทำให้เราสามารถโหลดเกมเล่นได้สนุกขึ้น แล้วก็ดีขึ้น เราสามารถไปดาวน์โหลด patch ต่างๆ Action Replay เพื่อมาเล่นกับเกมได้สนุกขึ้น ได้ถูกต้องขึ้นนะครับ เอาไว้โปรดติดตามคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ